ว้าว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 
สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังนั่งรถอีแต๊กหัวสั่นดักแดก
ว้าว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  นี่สุดท้ายก็เจอเจ้า
นั่งอีแต๊กจะไปหาปลานะคะเนี่ย
บ่สูงก็นั่นดอก
นั่งอีแต๊กจะไปหาจับปลาใน
กำลัง ลงเนาะปาน
เอ้ย
ทุ่ง
ฝนเนาะกำลัง
เนี่ยดูทาง
ลงทางมาเนาะเกือบคว่ำ
ว้าวว้าว
ทีมงานเจ้าเก่า ทีมงานเจ้าเก่า
ว้าว ว้าว
ปีใหม่ปีนี้มีคลิปต่างจังหวัดหลายคลิปเลยนะคะ ติดตามชมเป็นตอนๆไป
โอ้ยคืออยากจะวะ
นี่นะคะดู
ไม่ต้องขับยาก
ป่ายูคานะคะเนี่ย นั่งอีแต๊กจะไปหาปลา เดี๋ยวถ้าได้ปลาเยอะยังไงเดี๋ยวคุณยายจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ
โอ้มีน้ำ นี่ไงที่เรามาเมื่อวาน
ดูบรรยากาศนะคะ
ที่เมื่อวาน
สนุกมาก
นั่นตรงนั้นเป็นพุทธมันเลิก
นี่ นู่นนะคะ หนองน้ำที่จะไปจับปลา
พุทธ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 
เอาเราจะไปจอดตรงไหนกัน
เดี๋ยวไปหาจอดก่อน
รถอีแต๊กหัวสั่นดอกแดก นี่เคยนั่งไหมคะ FC ของคุณยาย รถอีแต๊ก บรรยากาศ บ้านโนนทรายจังหวัดสุรินทร์ มาหาปลานะคะ ยามประมาณ3 โมงเช้าอะครับกำลังร้อนมากนี่นะคะ
โอ้ย
นี่โอ้ย โอเค คลิปนี้จบก่อนนะคะ เดี๋ยวหาปลาได้เท่าไหร่ เดี๋ยวคุณยายถ่ายคลิปให้ดูใหม่นะคะ
ลงมาดิ
คลิปนี้ขอจบไปก่อน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคุณยายด้วยนะคะ สวัสด
ล
ี
ง
ครับ